รอเดินทางรอองค์อาจนะครับ ตอนนี้องค์อาจ เลยเชียงยืนมาแล้ว กินข้าวกินน้ำทาแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งเพิ่นกินข้าวแม่กับลูกกินข้าวนะ ให้เบิ่งแม่กับลูกกินข้าว
เรื่องที่อย่างก็คือกวางที่กินมา
ทีมงาน พร้อมเดินทางแล้ว
นี่นี่
รอองค์อาจโชเฟอร์ ตอนนี้เติมพลัง
ผมคือห่างครับ
ของเรา
เออ
อืม
กินง่าย
ง่ายง่ายๆกินง่ายง่าย
ง่ายๆเนี่ย
พระเอกกิน
แต่หมกแตงก็ทอดไข่
แตงก็ทอดไข่เจ๋
ครับผม
อืม
ง่ายง่ายๆอยู่กินง่ายง่ายๆบ่ได้
กินง่ายอยู่ง่ายตายยาก คือตั้มต้องรัก
ก่อนจะวันที่เรื่องที่
กำลังกินแซ่บนอนหลับ ตุลูตีลีดีดีเลยครับ
ตายยากครับ ห้องเหมือนตายยากครับ
มีสินกับว่าในเตียงตัว
มันใจไม่พลาดเลย
สุดใดมือในเจ้าสุดหางเคียงที่หน้าห้าง
ก็สิเล่นไก่นะ
ไปหิฟ้าไปเล่นกายน้ำถ้าไม่เล่าว่าสิมาหอดแล้ว
ทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
ไปอาบน้ำเล่นยังจึนเลยนะทั้งแม่ทั้งลูกไปกวงมันอาบแล้วเด้นี่ อันนี้ก็อาบแล้วแต่มื้อเช้านี่ซุ่มนี่
บ่ยาก
อะไรเรื่อง
ก็มาจากคนก็สิได้ไปงานพูดต่อ
เนี่ย ยังสิมาอ้างว่ามื้อเช้าก็อาบน้ำอยู่เว้ย
ไปงานศพ งานศพต่อเดี๋ยวพ่อ
ไปอีหยังไปงานศพเพิ่นเผากลางคืนที่ใดนี่
บัวมาแม่มันก็ไปซอยเพิ่น
อ๋อไปซอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ชุย่างครับ
อืม
พี่น้องกับมิสนีเราก็อยู่ร่วมกันทำนี่เฮ็ดซอยกันเบิด
อืม
เราก็ไปปอกความกันเบิดมือท่านได้เศร้าเหม็นอยู่นี่
อืม
ส่วนคุณยายอยู่ดีป่ะสอบสอมสอบ
แซ่บของยายอยู่ยายแล้ว
แต่บักแตงแซ่บของยายอยู่
เออแซ่บอยู่
อยู่
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บตัวว่าซั่นเราบ่เฮ็ดให้กินแหน่
แน่มุนแล้วเฮ็ดแซ่บอยู่
บัดพ่อคือว่ามัน บ่แซ่บ
ฮะ
พ่อคือว่ามันบ่แซ่บมันเข้ม
อืม
บ่ตำคือว่าแซ่บเด้
เดี๋ยวแล้วต้อง
บ่ได้กิน
นั่นบ่ได้กินแม่นบ่
ที่ไหนบ้างเหรอมั้ง
ปากเป็นอยู่ไว้ไอ้นี่ก็ได้ ตอนแรกก็เป็นอยู่ตัวนี่ย่องแม่กินเป็นก็เป็นแล้วพ่อเจ้าของเฮ็ดขี้คร้านเฮ็ดกินเลย
บอกเราไปแซ่บอีหลีแน่หมูเนี่ย
อ๋อเอาแซ่บก็แซ่บซั่นน่ะบ่เถียงดอกขนาวบ่เถียง
บ่แซ่บแล้วแต่บ่คุ้งเหรอ
ติ
อีหลีแต่บ่คุ้งเหรอมาเฮ็ดบ่แซ่บแล้วแก
แสดงว่ากับข้าวแม่สินนี่แซ่บตลอดบ่เห็นหมาจมจักตัวเลย
เราจมเมื่อกี้มันสิบ่ได้อยาก
อืมหมาซุ่มสิเราไปเลี้ยงนี่ไหมแล้วต้มเป็นทรงมันนี่บ่เห็นตัวจมจักตัว
เกี่ยงตับ
เกลี้ยงตับ
ก็แบบบ่พ่อ
สิว่าไอ้หยังขับมอเตอร์ไซค์ไปมื้อนั้นเนาะ
อืม
อันมาแรงก็ใส่ต่ำต้องคิดว่าหมาสิแล่นมากัดต่ำบ่ได้เสียมันจำเสียมอเตอร์ไซค์ได้แล้วไม่เห็นไปเกี่ยวแล้ว
แม่ใส่มาสิ
มันจำเสียงมีสินน่ะ
แม่น
นี่จะไปอาบน้ำเตี่ย เจ้าจะไปอาบน้ำมื้อนี่ เอาไปเร็วๆอาบน้ำแล้วแต่งตัวมาตัวบัดนี้สิเบิ่งว่าเจ้าแต่งตัวมาสุดใดมื้อนี้
มาไม่เอาก็ตั้ง
อืมอันนี้ฝากกินข้าวแล้วจะอาบน้ำนี่ก็เดินทางบัดนี้
อับโต๊ะแล้ว คุณลุงของลุงของว่า
อิ่มแล้วติ เห็นพระเขาแล้วก็สิให้อาบน้ำตัว กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นเขากินข้าวอิ่มแล้ว
ของของตัว
บรรยากาศมันสิบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง ไปอาบน้ำบัดนี้ผู้ละขันกับพ่อเด้อกับแม่ มีศีลไปแล้วบัดนี้ตั้มไปอาบบัด บ่อ้วนนะครับ แต่สมบูรณ์
แต่เรามาเปิดโทรศัพท์น่ะอาบเร็วอยู่เถอะ
อ้วนดอกหุ่นดีอยู่
มันดีอยู่
อ้วน
กินข้าวอิ่มแล้วใหม่ๆนี่ เอาก่อนลำไว้นี่ละเดี๋ยวเอาไปท้องตอนอาบน้ำติ
ครับจำมันต่อซื้อครับ
โอ้คือพ่อก่อนลำเอาไปไป
ต่อมันซื้อ
เอาไปไม่ใช่ศีลแล้วแล้วโอ้ตีหอยบ่แม่นไอ้ควง เจ้ว่าไม่ใช่ศีล ไปที่หยังเนี่ยคุณ
อ๋อเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อาบน้ำถ้าเอ่อลงนี่นะนี่แล้วก็ได้
อ๋อพ่อพื้นนา
ทาแป้งให้เขียนคิ้วให้แล้ว
ขอโทษเขียนครึ่งครึ่งกันบ่
เติมเติมเข้มแต่มันเข้มซื่อๆเข้มอยู่แล้วแต่เข้มตืม
เจ้ เจ้ไม่ใช่ศีลเนี่ยบัดนี้เร็วเลยติ
แม่สินเตรียมร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยสิทาปากให้เป็นธรรมชาติสีเลือดจะน้อยนึง
อืม แกยิ้มมาแล้ว เตรียมรถเตรียมล่างออกเลยบัดนี้
มีอะไรครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอารถออกเอารถออกเร็ว
อ่า
พร้อมทำเวลา
อันนี้เสือแม่ออกไปแล้ว
เอารถที่มันออกก่อนแล้วอาบ
เอารถคันนั้นออก
แจนั่งแจไอ้แม่แล้ว
ยายสินยายสินแต่งตัวแล้ว แล้วรอพระเอก
เอ้า
โซเฟอร์ก็มาแล้ว
แม่เถาว่าพี่เกี่ยวขอไปได้ยังไงมันต้องไปเถอะ
มันคือแต่งตัวโดน
โอเค
เอากุญแจมิวเองบ้างกัน
หายาก
เนี่ยถามกันอีกแล้ว
อืม
นี่ก็อ่านสายเขียวนะ
อืม โอ้ ดูเมคอัพหน้าคือคักแต่เนาะบัด
โอเค
อาชีพคอสตูมอาชีพไม่เจ้า
ดูมัน
คอสตูม
ประตู
อืม
ไปยังอีก
เสือละเสือตัวเสือนอกไม่ใช่เหรอ
นั่นแม่มีบ่กุญแจอยู่หัน
เสือนอกไม่ใช่ลูก
เสือนอกนี่เสือนอก
อืม ว่าเก็บตีนี่เสือซุ่มนี่
โอ้เสืออะไรไม่รู้มาเขาเก็บที่บ้าน
โอ้ย
เอาละ
เตรียมตัวขึ้นรถกันแล้วครับพี่น้อง เอาหอยรถเอาหอยในรถนี่นะ เดี๋ยวเพิ่น โอ้จะลองเท่ารอเด้ ลองเท่าเพิ่นซื้อมาบ้านนี่
ไปยังสินะ
ไป
ใช้ยังไรอันท่อนไรหลุดเลย
อืม
โทรศัพท์ละ
ไป
ไปเรียบร้อย
เดินทางไป ครบหมดแล้วไปได้
โอเค
พูดได้เนี่ย
ขอกินเนี่ย ไม่มีหยังแล้วเอาเปิดลำแม่สิน
ยังนี่
นี่ดีเดียว
คือรอแต่ว่า
ลองเท่า
เขาเข้าไหม
พอดีเลยหุ่นผิวสีเสือสีทองน่ะครับผิวขนาดเลยตรงเลยลูก
เอาขอพรเจ้าภูมิเจ้าที่
เออขอของ
ขอพรพี่น้อง พระภูมิเจ้าที่ก่อนออกบ้าน
ไปที่ประทับยึดประทับใหญ่
บอกอันนี้แม่จะคืนรถแม่ อันนี้แม่ยังไม่หายใส่กระตาแม่ไว้สักวัน
ต้องไปน้ำแม่แล้ว
โอ้ได้โอเค
ไปนะรถนั่งคันน้ำพอเนาะโอเค
ลานั่งทางไหนแม่สินั่งทางหลัง
ไปเดี๋ยวเขาขึ้นครับพ่อ ไปทีมงานเขาไปแล้วครับพี่น้องครับ ครับไปแล้วครับพี่น้องพ่อกันหน้างานครับ มาหอดหน้างานเลยได้นี่ นะครับ บ้านเป็ดมาหอดแล้วมาหอดแล้ว ทีมงานมาหอดเบิดแล้วแต่พระเอกว่าในลงรถ บ่ลงรถบ่ล่ะ บ่พากันลงติ ลงมาเขาไปหาเราก่อน
ล้างน้ำไปหา
เขาไปหาไม่อยู่ก่อน
ไปหา ไปหาจุดพุ่นไปหาหันพระก่อนไปหาพ่อแล้วก็ ไปพุ่นแล้วก็ต้องไปจุดอื่น ไปนั่งที่พุ่นละ
อ๋ออยู่นี่นะอยู่นี่
ถ้านักร้องมาออดิชั่นไหม
ลุยพานักร้องมาออดิมื้อมื้อนี้พาออดิชั่น
มาออดิชั่นไหม
บ่
ตั้มต้องรักมาออดิชั่นใหม่
นักร้องน้องไหม
บ่บ่พอไปก่อน
นักร้องน้องไหมแต่ว่าหน้าเก่า
มาเก่า
มาเนี่ยมาเป็น
มาฮอดงานแล้วครับ ตอนนี้มาฮอดเวทีแล้วนะครับก็ยังอยู่ข้างหลังกันอยู่บ่ได้ลงรถนะครับทางในเพิ่น ส่งมี ไทโคกไทแขกเดี๋ยวจะพักจังสิลงไปเดี๋ยวพี่น้องก็จังค่อยติดตามตอนต่อไปครับ